ไปดีตอนแรงๆน้องมันจะแม่มือสันนวนดีเชียมือโค้งงอออกหลุดไม่นี่คันนี้ยินดีนสะสแลบานณาสง่าเชียมือสามขันเลยทุกคนสิภัยเบิ่งหล,ลุดรเพลินเด้อแต่ก็โอกาสวันเกิดน้องเหมียวอมมาลินนีเเเ่เลยเลยเลยในเท้าเชีย,เยงเมือนะเนาะยังสิเป่าเค้กทุกคน แล้วก็เดือนนี้ค่ะเป็นวันเกิดเซียงเมอในวันเกิดน้องเมียวแล้วก็ในโอกาสฮับโหลดฮับควันรหลดเลยเนาะมีการชมเซลพี่น้องๆแชร์บรรยากาศเด้อนี่นี่ราเซียงเมอออกมือนี้คำคุณวันที่สิบเก้าวันสอง ทำอ,อะไรเจมิลมาเจิมรถในเทียงเมอ์เพราะว่าไปเฮียนมานำอาจารย์แม่เลยเอออาจารย์แม่มากที่เจิมไปด้วยเ่ยต้องไม่เจิมได้นี่จ้ะนี่นี่นี่คำคุณคำคุณอ้งามขนาดนั้นเลยหอมสร้อยหอมรุดเนาะเอยมองอู้หูเอาไปเป่าแท็กกันเนอะ อโลดิอโลดิฟาร์ฟาร์ฟาร์ไหลบ่เด้อ ฟังจริงจริงสามแปตายโอ้ยเม่นเม่นเลยเห็นเห็นเลยเม่นเลยโอ้ย

โอ้ยเพชพัดจันปากสันโฆษณาค่ะจันปากสันเด้ออาจารย์จะสมุดเดี่ยวในเมืองขอโทษเลยหน้าห้องสาวสวยนี่วันนี้เชียงเมือเรื่องงามยำดีออกรสดใหม่แล้วแต่เรื่องนอกมดทุกคนเนี่ยคือซัพพอร์ตตลอดมากเด็ี่นี่วันนี้คือได้ออกรสดใหม่ตามความฝันจริงๆหลายคนกิมโชคดีเด้อโชคดีร่ำรวยกันคำับงม่ทุกคน ปัวลโลงก็ล้ยิงข้ไปผัวไรเนี่ยันี่มีเงินไร็ขอให้มีเดื่องไรเนี่ยผัวล้วงแล้วก็ล้อีกเรื่อยๆเถอะสาธุดรำเลยทุกคนเนี่ยก็ยากสีน้องๆแซวๆหนึ่งของอยู่นี่บดสทีมงานแั่แหล่วันนะเกษารสาวคนผูเจนกเแซแหล่วันนาสงงาคนหล่ออะไรง่ะคือหล่อแท้ สภาพกินน okay. e right, ้ำมันเข่ายปลาใยอาหารค่ะเสริมอาหารอาหารเสริมนี่ดีใจน้อายหมือนน้า้องชนนที่ส่้อมนี้น้องชายหลานแค่งซอขาแค่ซอขาเสรแล้วม่แเอออรถไม่เด้อข้านี่วะโอ้ข้านี่จะล้อมข้างกางสง่าสิทธิพนนี่เสียงเหมอ ล่าสุดน้องน้องล่าสุดอันนี้สางาสิทิพลส่วนนี้จันลองลองสตูดิโอแนาอไนนี่ดออ

เ้าได้เาว้าเอาเฮ้ยหอมสินนี่อมสินนี้ก็เป็นเลยสามยน้น้องเลเอาเอาเอาแจกยังไงเอาแจกวางนี้เนี่ยเอา้ลองแดงอีพ้นเป็นใดคือน้อยน่อยเล้ยข้าจังเลยวะไกบอไทม์ดี้งซื้อจากเลขออกซื้อได้ เขเลออกวะเขาเสหลังเล็กออกตานี่เขาสุกปกติบดไปจากดอกบดไปเช่าพัดม่ได้อูนาูจัดขู่วดโอ้อัตรายอัตายอ่าแต่ได้กะยลดจลาเด้อสู่ต่อไปเด้อเลขหกโตหนาเด้อเห็นอาารนี่นี่จันแดงเจโดจลาเด้อสู่ต่อไปเด้อเลขโตเด้อจ้าเป็นกำใจให้ยากหนเ่อเลขสู่ต่อไปจ้าจ้ดีดีดีะดีนะ หมอพอนี่พอดูเรื่องเล่เบอร์จะจะพ่อจะหอยมันนะถูกต่อไปเฮ้ยเจ้ากระถูซาวเน่ยเฮ้ยเด้ซาวเนย่อยพอนะารอะไรวากันไ้ออกแดต่ขพูดจว่าไรเฮ้ยเจ้าคือสุภาพอาจันนัดเจ้าของดอกจานสตูดิโอเก้าป เน็บในมาอย่างดีเนาะในห่างคนใหม่เด้อห้ามือสองแสนวิวเรียกดอกจานเขอให้ประสบความสำเร็จเด้อเขอให้เป็นขั้นที่สี่เด้อเออเขาจอดขนาดเท่ากันเลยขี่คันสังเกตจากการแต่งตัวแล้วเนาะเราเป็นผู้ดีเราจะเป็นคู่ดีเนบในคู่เดเดี่ยวเฮ้ยเก้าศูนย์ก็คู่บนเนบเป็นมันเต็มไปเสพหมอล่างสายือนนี่

กแลฮ่้ยังเคยกินอายยังคูกคุณเ้ยเดือนสองคือกันทากเแต่ลลอ้าบชูมัดตอดนเด้อบักยังก็บักลูซูมัดมิเตเฮดอันนี้เขียนไ้อ๊ะ <c ười> หานิ้วเลยเหรอเคยเห็นหมดเจ้าหานิ้วในตำนานแลยนี่แฉลูกปุ๊กแฉล์ง่ายทางนี้ง่ายทางนี้ง่ายทางนี้เออโอ้ยปุกแฉล์วายไซด่ตัวหม้อหลายเยอะจะได้จานขับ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  ดีใจน้ำหลายๆดีใจน้ำหลายๆสุดยอดแต่ละคนได้คันไ่คันมันละต่อไปกันสี่เมีนเออขอกาสตูิโอคันต่อไปเนาะอันนี้สองพันสามสองพันสี่จะเป็นของนาท้ายปีซะเนาะโอ้ยเนาะคอยคอยให้มันเป็นนะนนี่ไมเอี่ยมจ้าสิงห์คมข่าวพาหั่งพาไม่รู้รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเดี๋ยวเดือดซั่นเดือภูมิใจแท้เนาะ ม,มใจน้ำนะบเลนิดเลยอสตาร์ทนี่โย่่ปลอดภัยออกก่อนเนอะะเอาจต่น่าสิสตาร์ท,ทรถล้วนะขอโตสักคู่นี่จะลอไออุ่นกินเบียร์สูงผาดาก้านาน,<ด>านเปิดแล้ววะเปิดแล้วอกระบอตึงพอยเลนไปอะไรของมังคน มันคือปเป็นตะเข่าทาวงเลยนะเพื่อนเราอยู่อ่ะมันดาผู้สาวบนสิทธาดบันด่าบอกว่าสิทธาดที่ผู้สาวเออโซเล่กันเรื่องอะไรเนี่ยโซเล่ว่าอันน er ี้เรื่องผู้สาวผู้สาวเชื่อนี่จะตลอดเขาอยู่คุณผูกขอาเวนเขา นี่คือภาพบรรยากาศของวันเกิดแถวโคขโคกควัวนะพี่บระวังทองโคกหมากนอคุ้มโคกหมากนอทุกคนแฮปปี้อินดี้ทิดาจะมีค pues ว mm ามสุขแกอยู่กันยังเสียทุกคนแต่ละมือคือว่าดขาอะไรกันมาห้องอัดดอกจันทร์สตูดิโอกาหาร์ีปมันครึ่งกิโล อบอุ่นอบอุ่นหน้าคุณสดใสความสุขมันล้นออกมาบนหน้าของคุณนะคะกะมินเลยเนาะซาไรลาวิวกระมินเลยซาราวิวได้โลดได้แล้วค่เดียวได้ตาราวิวได้เลยเนาะ่าคุเดียวได้เลยพี่เขาบอกว่าเพลงเดียวเนาะพี่เขาบอกหลายเพลงครับซาราวิวเพลงละล้านเพลงละห้าแสนสองแสนห้าหมื่นหกหมื่น ลายคิปนะได้ได้ได้เ้ะะยเะฮเ้ยพลอกาได้พลังกลางไปได้ไปได้เขาตันเดียวนี่มาตันรอมเลยพม่ออกอยาไปลบ้บ๊องซก้ยาาโลกข้ามเหมน้ามันสั่งพเนยเล่นในบ้านเลเล่้บ้านเลย หนักบ้รื้อมาน่ยันร้อหนักวิ่งมาราดอนแล้วนะอะไรใจใหญ่คืออยู่พ่อผู้เดี่ยวอไใจมันถึงนี่หวาีมันถึงอยู่ได้คนใจนีะมันเสียงนี้คับพคนใจเถิงเราบอกนะคดี๋ถึงพึ่งได้ว่ะคน่จริงลูกนันเป็นไปได้ทางตักจะดีด้รัจะเข้าตักไไงเอมาเข้า่าไหมเอาไวดีบอะดีบอ เตยมตัวเลยไปหับะกาเขาไ่ไหมขับไประกาเพิ่งอย่างเอาไข่อไอ้ครึ่งนด้อายเอ๋มาทิ้นที่นี่เขนาดนั้นล้างลอกกดข้อด้ไงกดขอเิ่งอะไรพอดีมันซึ้งเได้อินมเดลบอ้จริงง่า ซีนลูกอะคือะึ้นแล้วจะขึ้นจะขึ้นขดขาอะไรยังโบใจยังใจโบโคยังใจโบหึง คนหล่ออยู่ซื่อกล่อมเลยหล่ออยู่คนค่ะแล้วแล้วไม่ได้กลืนเลยนี่ไม่ราะดา้น่ได้เตินสูตรนี่รอแบบม่ได้ตั้งใจอย่านี้ละครนราทำมาตั้เฮ้ยมาตั้งอันึงเยเฮ้ยยกเลยโอ้ยชีนะโอ

โอ้เราวิธีเดียวเจ้า้เจ้าเอ้ยตกน้ัี้อยากินแล้วเด้อกินยน้วเจพาเงินก็บเงินมากาฟาีวยังอยู่ไนคุณสอแก๊สเอ้าให้ได้ยู่เือื่ได้ยังไงได้เวลาเลิกลาเลิกแล้วบ้านน ขอบใจทุกคนที่ติดตามซ่องละน้อยแล้วก็เป็นกําลังแห่งใจให้สาวเละบรรณาจนมีมื้อนี้ขอบขอบใจทุกคนที่ซัพพอร์ตทั้งซ่องร้องสตูดิโอซ่องเส้นเมือคู่มัองนอซ่องสง่าซิติพลต่อยนิพนพลไทยลินนิพนหล่าน้อยนิพนแล้วก็ดอกจานสตูดิโอขอบใจทุกการซัพพอร์ตบิ๊กใหญ่ซิติพลทำคืนนี้รับฟันดีทุกคนเด้อขอโตไปก่อนบ๊ายบาย